สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตานะคะ ช่องที่มีแมว ตอนนั้นมีแมวตัวเล็กๆ ตอนนี้เป็นแมวตัวใหญ่ๆแล้วนะคะ เฟลลี่นะคะ เฟลลี่มานอนให้กำลังใจกับชาวกรกฎด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาทำดวงความรักนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะ เฟลลี่มาทักทายคุณผู้ชมด้วยนะคะ เป็นหนุ่มแล้วนะคะ 10 เดือนแล้ว <laughs> นะคะ ใกล้จะครบขวบหนึ่งแล้วค่ะ ทีนี้เรามาดูพลังงานความรักกันดีกว่านะคะ ว่าในเดือนนี้ชาวกรกฎจะมีพลังงานความรักแบบไหนอย่างไรบ้าง เรื่องราวเป็นอย่างไรนะคะ ใบแรกคุณได้ไพ่ของ The Observer ทำไมกำลังสังเกตการแอบส่องใครอยู่ <laughs> นะคะ แอบส่องใครอยู่คะชาวกรกฎ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีนะคะ สามารถที่จะคลิกดูได้ ใต้ชื่อช่องนะคะ ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่จะดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะคลิกไปดูรายละเอียดค่าครูในใต้ชื่อช่องนี้ได้เช่นกันนะคะ สนใจแอดไลน์มาได้ณรีลดา 65 นะคะ คุณได้ไพ่ The Art of Seduction นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของNo Rain Today นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าพลังงานของความรักของชาวกรกฎเป็นยังไงนะคะ เหมือนกับช่วงเวลานะคะ ความรักของคุณเนี่ย เหมือนเป็นความรักที่จดจดจ้องจ้องดูกันอยู่นานหรือเปล่านะคะ คุณศึกษาดูใจกับใครสักคนหนึ่งนานมากๆเลยก็ได้นะคะ ชาวกรกฎนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เหมือนกับคุณเลือกนะคะ ตัวเลือกที่คุณเลือกมาเนี่ย ก็คือคนที่คุณรู้สึกว่าเหมาะสมคู่ควรกับคุณที่สุดนะคะ คนที่เหมือนกับว่า no rain today นะคะ จะไม่สร้างอุปสรรค จะไม่สร้างปัญหาอะไรให้กับคุณอีก คนที่เข้ามานะคะ เหมือนเป็นแสงสว่างให้กับชีวิตของคุณ เข้ามาเพื่อปกป้อง เข้ามาดูแลคุณนะคะ เข้ามาเพื่ออยู่เคียงข้างกันนะคะ ความรักของชาวกรกฎเหมือนกับว่าน่าจะ มีความหวังหลังจากที่ใช้เวลาศึกษาดูใจกันนะคะ บางคนกำลังจะแต่งงาน มีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานอะไรด้วยหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูซิว่าคู่กรณีของชาวกรกฎนะคะ จะเป็นใครได้บ้าง มีไพ่ของ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ทาอุรัส เห็นกันอยู่ใช่ไหม โอเค แล้วก็ Cancer นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎเอง <laughs> กรกฎกับกรกฎ ธาตุน้ำด้วยกันเองนะคะ มีไพ่ของ Virgo นะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ธาตุดินค่ะ เป็นไพ่ของจูปิเตอร์คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ อีกแถวหนึ่งได้ไหมเอ่ย Aquarius นะคะ ชาวลัคนาราศีกุม ธาตุลมนะคะ มีไพ่ของเจมินายนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนธาตุลมค่ะ Mars นะคะ คนที่เกิดวันอังคารค่ะ แล้วก็เป็นริบ้านะคะ ชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ธาตุลมมาหมดเลยนะคะ มีไพ่ของ Mercurius นะคะ ชาวลัคนา เอ้ยไม่ใช่ชาวลัคนานะคะ คนที่เกิดวันพุธ <laughs> นะคะ ลัคนาไปไหน เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวตรงนี้ดีกว่านะคะ ว่าเรื่องราวของชาวกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้าง กับไพ่ของน้องแพนด้านะคะ แพนด้าพาเพลินนะคะ มาดูเรื่องราวของชาวกรกฎนะคะ ความรักในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ จะเป็นเรื่องราวแบบไหนอย่างไร มีไพ่ของ5ดาบ เหมือนเป็นความรักที่ มีความขัดแย้ง มีความไม่เข้าใจกันนะ ตรงนี้นะคะ มันมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ7ดาบ หรือเป็นความรักที่ ต้อง แอบคบแอบคุย หรือว่าตรงนี้นะคะ observer เป็นความสัมพันธ์ที่ แอบคบแอบคุย แอบส่อง แอบติดตาม แอบอะไรกันก็ได้นะคะ ตรงนี้ ขอดูพลังงานที่ขึ้นมาก่อนนะคะ lovers 7ดาวกับ lover นะคะ ความสัมพันธ์ที่ต้องซ่อนเร้นนะคะ หรือว่ามันมีปัญหาอะไรบางอย่าง มีคนที่คอยขัดขวางไม่ให้ความรักระหว่างคุณกับคนรักเนี่ย มันสมหวังกันหรือเปล่า มันมีปัญหา มันมีประเด็น มันมีคนที่ ไม่เห็นด้วยนะคะ มีคนที่เหมือนกับ ไม่อยากให้คนสองคนเนี่ยมารักกัน นะคะ 4ดาบนะคะ แต่เหมือนกับว่าคุณสองคนเนี่ยนะคะ พยายามใช้ความนิ่งนะคะ สยบความเคลื่อนไหว สยบปัญหาต่างๆนะคะ ความเป็นสี่ดาบตรงนี้นะคะ เหมือนเขาขัดขวางเราก็แอบคบแอบคุยอย่างเงียบๆนะคะ ตรงนี้ แต่ในความเงียบของคุณเนี่ย lovers นะคะ ดูสิ มันมีความรักที่เข้าอกเข้าใจกันนะ ตรงนี้นะคะ อยากปกป้อง อยากดูแลซึ่งกันและกัน แต่เป็นความรักที่ต้องรออุ้ยเฟลลี่ เป็นความรักที่ต้องรอคอยด้วยนะคะ ตรงเนี้ยสี่ดาบมันนิ่งมันต้องรอคอยมันต้องรอโอกาสต้องรอจังหวะนะคะสำหรับความรักตรงนี้ มีไพ่ของ The World โอ้โหอาจจะเป็นความรักที่อยู่ไกลกันมีความแตกต่างนะคะ ในเรื่องเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมนะคะ เป็นคนไกลอะไรอีกซีกโลกหนึ่งเลยก็ได้นะคะ ความเป็น The World ตรงนี้ที่เข้ามานะคะ อาจารย์ขออนุญาตเก็บตรงนี้ก่อน เป็นความรักที่มีความแตกต่างกันนะคะ เชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ตรงนี้ บางคนเป็นความรักทางไกลนะ observer แอบส่องแอบดูนะคะ ดูโปรไฟล์ดูการใช้ชีวิตนะคะ อาจจะใช้เวลาในการที่จะแบบว่า รู้จักกันเรียนรู้กันนานก็ได้ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะคะ เป็นระยะทางหรือเป็นอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาตรงนี้ก็ได้ นะคะ สองไม้เท้านะ รักทางไกลเป็นความรักที่ต้องอดทน ความรักที่ต้องรอคอย ความรักที่เหมือนกับว่าเฝ้ามองด้วยความหวังนะคะ มีความหวังที่จะไปต่อด้วยกัน นะคะ ความรักที่แบบคบยาวๆนะ ไม่ใช่คบสั้นๆนะคะ เหมือนคนสองคนนะใช้เวลานะคะ7เหรียญในการผูกพันนะคะ เหมือนกับปลูกต้นไม้สักต้นหนึ่งกว่าจะออกดอกออกผลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี้ยคนสองคนอาจจะใช้เวลาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็มีความผูกพันกันมากๆนะคะ แล้วก็เนี่ย7เหรียญอยู่ภายใต้ lovers นะคะ มันมาถึงจุดที่เหมือนกับว่าความรักเนี่ยมันเต็มในหัวใจแล้วนะคะกำลังคิดว่าจะทำยังไงต่อนะคะ ท่ามกลางปัญหาอุปสรรคที่มันมีอยู่กับความรักตรงนี้ 1ไม้เท้านะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ชัดเจนนะ จะรู้สึกว่า1ไม้เท้ากำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์ แก้ไขปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่าง แล้วมันชัดเจนขึ้นนะคะ ประกาศสถานะได้นะคะ หรือจัดการกับปัญหาอะไรบางอย่างที่มันแบบ เป็นอุปสรรคตรงนี้ เราได้เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ได้เริ่มต้นคบกันอย่างชัดเจนอย่างเปิดเผยนะคะ ขอดูซิว่าจะยังไงต่อ มีไพ่ของ The Fool นะคะ คนรักของคุณอาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกล ต่างชาติต่างภาษาจริงๆนะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่รักอิสระมากๆก็ได้นะคะ เป็นคนที่แบบดูลั้นลากับชีวิตนะคะ บางคนอาจจะอายุมากก็ได้แต่ว่ายังไม่รีบแต่งงานนะคะ เหมือนกับมัวแต่ ทำอะไรที่มันตอบโจทย์กับความรู้สึกของตัวเองนะคะ แต่เมื่อคุณสองคนมาพบกันนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณที่ทำให้ฝ่ายคนรักของคุณรู้สึกอยากที่จะปักหลัก อยากที่จะมั่นคงกับใครสักคนหนึ่งนะคะ หรือว่า สเตรนจ์ มันมีความรู้สึกมั่นอกมั่นใจอะไรบางอย่างว่าคนสองคนเนี่ยเกิดมาเพื่อคู่กัน Emperor นะคะ พลังงานของชาวเมษนะคะ ธาตุไฟนะคะ เหมือนกับตัวเขาเองอะนะคะจาก The Fool นะคะเปลี่ยนกลับมาเป็น Emperor เป็นคนที่แบบดูชัดเจนดูจริงจังในความรักครั้งนี้นะคะหรือทำอะไรที่มันเป็นหลักเป็นฐานแล้วประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะอาจจะคุณเข้าไปนะคะช่วยเหลือ support หรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะชาวกรกฎทำให้เขาตั้งตัวทำให้เขาเติบโตทำให้เขาประสบความสำเร็จ นะคะ แล้วมันทำให้ตัวเขากับตัวคุณเนี่ยนะคะความเป็นเด็กถือดาบกล้านะคะกล้าที่จะเหมือนกับ ไปต่อกับความรักครั้งนี้นะคะChariot นะคะกล้าที่จะเปิดเผยกับความสัมพันธ์นะคะเหมือนตัวเขาอะนะคะอาจจะเคยอยู่ในจุดที่เหมือนกับว่าไม่ได้สนใจอะไรในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นความรักนะคะมีชีวิตล้านลานะคะ บางคนก็อาจจะแบบ โพสต์ไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่โปรไฟล์แบบหรูหราดูดีมากนะคะอารมณ์แบบนี้นะคะ จนแบบว่าพอมาเจอความรักเนี่ยมันก็เลยทำให้เขามา ดูตั้งอกตั้งใจนะคะในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้มากขึ้นนะคะว้าว Emperor กับ Empress นะคะเหมือนกับ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนเนี่ยพอคบพอคุยกันแล้วมันมีความมั่นอกมั่นใจนะคะว่าเราเกิดมาเพื่อกันและกันคนรักของคุณเป็น Emperor เป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำนะคะเป็นถึงจักรพรรดินะคะประสบความสำเร็จในชีวิตคุณก็เป็น Empress เช่นกันนะคะเป็นคนที่แบบ เหมือนสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะมีการประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะเป็นไพ่ของจักรพรรดินีที่ขึ้นมานะคะที่เหมาะสมควรที่จะเป็นคู่ของกันและกันนะคะ มีไพ่ของ10ไม้เท้า แล้วก็4ไม้เท้านะคะเพราะนั้นตรงนี้นะคะเหมือนกับคุณสองคนเนี่ยกำลังก้าวข้ามปัญหาอะไรหลายๆอย่างนะคะ10ไม้เท้าอุปสรรคที่มันขวางกั้นคุณกับเขาไว้นะคะเพื่อที่จะมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะอาจารย์ขอขยายนะคะว่า10ไม้เท้าปัญหาตรงนี้อุปสรรคตรงนี้คืออะไรกันแน่10ไม้เท้าคืออะไรนะคะ อัศวินไม้เท้า อัศวินไม้เท้า8ไม้เท้า แล้วก็ราชาถ้วย เหมือนกับว่าบางคนอาจจะมีคู่แข่งนะคะความรักของคุณอาจจะมีคู่แข่งอาจจะมีคนสองคนเข้ามานะคะเขาจะเลือกคุณหรือใครหรือว่าคุณจะเลือกเขาหรือใครก็ได้นะคะมันก็เลยเป็นอุปสรรคนะสองจิตสองใจนะตรงนี้นะคะ หรือว่ามีอุปสรรคในเรื่องของการทำ หน้าที่การงานสถานะทางการเงินอะไรบางอย่างนะคะต้องมีการประสบความสำเร็จที่ทำให้มัน ขึ้นมาเนี่ยคู่ควรกับอีกฝ่ายมากขึ้นก็ได้นะคะ10ไม้เท้าอาจจะมีพลังงานของครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามานะคะในการที่จะแบบยอมรับอะนะคะยอมรับในสถานะของอีกฝ่ายหรือ หรือไม่อยากให้มันมีความแตกต่างกันในเรื่องของฐานะในเรื่องของอะไรอะนะคะมากก็ได้นะคะซึ่งคนสองคนเนี่ยอาจจะต้องแก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะแล้วทำให้ได้เกิดการยอมรับนะคะก็เลยจะได้เริ่มต้นนะคะสี่ไม้เท้าในการคบหากันอย่างจริงจังมากขึ้น นะคะ สี่ไม้เท้าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะใครที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะรู้สึกว่ามีโอกาสที่จะได้เปิดตัวแล้วนะคะดวงชะตานะคะเริ่มดีขึ้นฟ้าเปิดทางให้กับความรักของคุณทั้งสองคนแล้ว มีไพ่ของสองเหรียญนะคะ แล้วก็9ไม้เท้า Justice นะคะเหมือนกับปัญหาอะไรที่เป็นความสัมพันธ์ของคุณที่ไม่ชัดเจนไม่แน่นอนในก่อนหน้านี้นะคะ9ไม้เท้ามันเป็นอุปสรรคอย่างมากนะคะที่ไม่สามารถทำให้คุณเปิดเผยความสัมพันธ์ตรงนี้หรือว่าความรักเนี่ยมันไม่ชัดเจนมันต้องคบกันแบบหลบๆซ่อนๆนะคะอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ติดอยู่ในแง่ของความสัมพันธ์ทางกฎหมายแล้วตอนนี้นะคะ Justice ปรากฏขึ้นนะคะมันได้มีการแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์ตรงนี้แล้วนะเพราะนั้น The Fool ตรงนั้นอาจจะหมายถึงใครบางคนได้เป็นอิสระนะคะจากในแง่ของการได้แต่งงานนะคะกลับมาเป็นคุณพ่อพ่อไม้แม่ไม้นะคะแล้วก็ทำให้โสดกลับมาสามารถที่จะเริ่มต้นคบกันกลับมาแต่งงานกันได้นะคะอารมณ์แบบนี้ก็ได้กันไพ่ของ Justice ที่ขึ้นมาตรงนี้สยบทุกปัญหานะคะสำหรับเรื่องราวของชาวกรกฎนะคะเดี๋ยวมาดู พลังงานนะคะในฝั่งของตัวเขากันบ้างดีกว่านะคะ ตัวเขามีเรื่องราวอย่างไรนะคะ ขอดูซิตัวเขามีเรื่องราวอย่างไรบ้าง เฟลลี่หลับยาวๆเลยนะคะ ใครบ่นคิดถึงน้องไม่รู้เฟลลี่มาหาแล้วนะ โผล่เข้ามาในคลิปนะคะดูสิ แอบนอนปิดหน้าด้วย <laughs> ไฟแยงตาหรือไง ฝั่งเขานะคะมีไพ่ของ6ไม้เท้านะคะ Lovers นะคะ มีไพ่ของเด็กถือไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของ7ดาบ แล้วก็10ไม้เท้านะคะ มีไพ่ของสามเหรียญนะคะ เห็นไหมเอ่ย อุ้ย เฟลลี่เอาหาง เก็บหางสิลูก เก็บหาง เก็บหางเข้าไป ดีมาก เก็บหางเข้าไปนะคะ มีไพ่สามเหรียญนะคะ ขออีกนิดนึงนะ 2ใบนะคะ 4ดาบ แล้วก็1ไม้เท้าค่ะ ว้าว จริงๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เหมือนพลังงานตรงนี้นะคะ ตัวเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่มีปัญหาอะไรบางอย่าง หรือติดอยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ หรือว่าตัวเขาณเวลานั้นน่ะนะคะ สถานะของเขาเป็นเด็กถือไม้เท้า อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่เท่าเทียมกับคุณหรือเปล่านะคะ ที่ทำให้เขาต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อความรัก เขารักคุณมากนะคะ ไพ่ของ Lovers นะคะ แล้วเขาพยายามทำทุกอย่างนะคะ เพื่อให้ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย6ไม้เท้า เป็นไพ่ของ Victory นะคะ ความรักระหว่างคุณกับเขาประสบความสำเร็จ ความรักระหว่างคุณและเขาได้รับชัยชนะ ความรักระหว่างคุณกับเขาได้รับการยอมรับนะคะ ดูสิ มีพยานเต็มเลย ประสบความสำเร็จแล้วนะ ความรักระหว่างคุณกับเขา กลับมาอยู่คู่กัน กลับมาชัดเจน หรือบางคนอาจจะมีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันก็ได้นะคะ Lover แล้วก็6ไม้เท้า ความรักแบบล้นใจแล้วนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนที่ผ่านมาเนี่ย 7ดาบ อาจจะมีหลายคู่ที่ต้องแบบเป็นความลับที่ความรักแบบลับๆ ความรักที่หลบๆซ่อนๆก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเต็มไปด้วยอุปสรรค เต็มไปด้วยปัญหาอะไรบางอย่าง มี10ให้10นะคะ ว่าเป็น10ไม้เท้าปัญหามันเยอะจริงๆนะคะ บางคนอาจจะเยอะมากในเรื่องของทั้งปัญหาสถานะความแตกต่าง อายุที่แตกต่าง เชื้อชาติที่แตกต่างนะคะ หรือว่าครอบครัวมือที่3อะไรเข้ามาแบบเยอะแยะมากมาย หรือติดอยู่ในความสัมพันธ์นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้แล้วแต่ปัญหาของแต่ละคนนะคะ แต่ในท้ายที่สุดนะคะ เหมือนกับว่าคนสองคนเนี่ยอาจจะรอคอยเวลาหรือช่วยกันอะไรบางอย่าง นะคะ บางคนอาจจะรอเวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งประสบความสำเร็จในด้านการงานในด้านของธุรกิจนะคะ พิสูจน์ตนเองแล้ว ในการที่ทำให้ได้กลับมาเริ่มต้นกันในเรื่องของความรักนะคะ หนึ่งไม้เท้าเริ่มต้นอย่างมั่นคงชัดเจนนะคะ สิ้นสุดการรอคอย หรือบางคนอาจจะแบบ รอการเยียวยา รอการแบบหย่าร้างนะคะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้ ที่ทำให้ในที่สุดแล้วตัวคุณกับตัวเขาอะนะคะ ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ ได้มาสร้างครอบครัวสามเหรียญนะคะ ด้วยกัน นะ เหมือนเขาก็ต้องสู้นะคะ เพื่อความรักครั้งนี้ ขอดูพลังงานของคุณบ้างดีกว่านะคะ พลังงานของชาวมิถุนเป็น ชาวกรกฎนะคะมิถุนจบไปแล้ว <laughs> ชาวกรกฎนะ ชาวกรกฎเป็นอย่างไรบ้าง High Priestess นะคะ บางคนอาจจะตกอยู่ในฐานะของคนที่เฝ้ามองนะคะ เป็นเหมือนกับเป็นมือที่สามอะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ ความรักมันไม่แน่นอน ความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนนะคะสองเหรียญนะคะ วนไปวนมาไปไปกลับกลับ on on off off ก็ได้เพราะว่าปัญหามันเยอะเหลือเกิน นะคะ แต่ในที่สุดความรักที่บางคนอาจจะเป็นรักทางไกล ความรักที่คุณเฝ้ารอคอยนะคะ มันอาจจะผ่านการเดินทางมาจนถึงจุดที่แบบคุณเริ่มมีความหวังแล้วนะคะ ว่าจะไปถึงจุดที่ได้มาอยู่ด้วยกันนะคะ มีบ้านหลังใหญ่ ๆ อยู่ข้างหลังนะคะ ได้มาสร้างครอบครัวด้วยกันได้สมหวังดังใจนะคะ มาถึงจุดนี้แล้ว การเดินทางความรักยาวไกลมากๆก็ได้สำหรับบางคู่ อุ้ยได้รับความยุติธรรมจริง ๆ ด้วย เห็นไหมคะ ได้รับความยุติธรรมแล้ว มีความรักที่ชัดเจนแล้วนะคะสำหรับในเดือนนี้ชาวกรกฎเป็นเดือนของคุณค่ะ ความรักของคุณนะคะ ได้กลับมาชัดเจน ความรักของคุณหนึ่งดาบนะคะ ได้ประกาศตัวแล้วนะคะ ไปต่อด้วยกันนะคะ ปัญหาต่างๆ ถูกฟันฉับ <laughs> ตัดปัญหาต่างๆ ขาดลงไปแล้วนะคะ ได้รับชัยชนะ อุ้ยคุณได้เป็น Empress ของเขานะคะ หรือ Emperor ของเขานะคะ ชาวกรกฎนะ สิ่งที่คุณอดทนรอคอยในที่สุดฝันที่จะได้เป็นจริงแล้วนะคะ เห็นไหม The Art of Seduction นะคะ ในที่สุดความรักก็เป็นจริง ความรักก็กลับมาดีต่อใจนะคะ No rain today วันนี้อุปสรรคในความรักหมดไปแล้วนะคะ เป็นวันที่ท้องฟ้าแจ่มใส เป็นวันที่ความรักของคุณแจ่มใส จิตใจของคุณเบิกบาน ความรักของคุณกลับมาหวานชื่นต่อกันนะคะ ไม่ต้องอยู่ไกลกัน ไม่ต้องอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอีกแล้วนะคะ ความรักของชาวกรกฎเดี๋ยวขอมาดูกับไพ่ Oracle อีก 2 ชุดนะคะ เอ๊ะอย่าเพิ่งไปไหนอยู่ให้กำลังใจกันก่อนนะ น้องเฟลลี่ก็มานอนให้กำลังใจนะคะ พี่ๆชาวกรกฎ น้องเฟลลี่นำโชคหรือเปล่า <laughs> ให้พลังความรักดีๆนะคะ ขอดูสิElevate your energy โอ้โห ความรักของคุณนะคะ เติมพลังให้กับกันนะคะ หัวใจฟูมากๆ หัวใจพองโตมากๆนะคะ ความรักกำลังจะได้สมหวังแล้วนะ อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ ได้มั่นหมายแต่งงานอะไรกันอยู่หรือเปล่า Adventure Awaits ได้เดินทางไปไหน หรือมีการเดินทางโยกย้ายไปอยู่กับคนรักนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่นะคะ ได้วีซ่าคู่มั่น วีซ่าเดินทางไปต่างประเทศนะคะ กำลังเป็นช่วง happy นะคะ ว้าว a new day a new day has come เพลงของหนังเรื่องอะไรสักอย่างจำไม่ได้ soundtrack เหมือนกับวันใหม่ของคุณชีวิตใหม่ของคุณได้เริ่มต้นแล้วนะคะ ชาวกรกฎโอ้ย โชคดีจังเลยนะคะ ชาวกรกฎอาจารย์รู้สึกว่าใครที่รอคอยมานานแสนนาน ตอนนี้กำลังได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนรักของคุณแล้วนะคะ บางคนอาจไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลไกลๆเลยก็ได้นะคะ อีกซีกโลกหนึ่งเลยก็ได้นะคะ จากเคยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ตามนโยบายของนายกลุงตู่ ตอนนี้ไปเลี้ยงแกะแล้วนะคะ ไปทำฟาร์มแกะที่ประเทศแถบหนาวๆก็ได้นะคะ แต่ยังมีไก่ขันด้วยนะ นะคะ อาจจะมีไก่เมืองนอกนะคะ ตรงนี้ นะ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะคะ ชาวกรกฎนะคะ วันนี้ความรักที่ดีๆเป็นของคุณแล้วนะคะ ขอให้พลังงานตรงนี้นะคะ เป็นพลังงานของคุณนะ ชาวกรกฎนะคะ เขียนไปใต้คลิปก็ได้นะคะ ขอให้เป็นพลังงานความรักของเรานะคะ ขอให้ความรักสมหวัง ขอให้ความรักสดชื่นนะคะ ขอให้ได้เป็นความรักที่ได้เริ่มต้น ความรู้สึกที่ดีๆ ความสุขซึ่งกันและกันนะคะ A new day นะคะ ขอดูต่อกับชุดนี้นะคะ flexible นะ ปัญหาต่างๆมันผ่านการแก้ไขมาแล้วนะคะ จนตอนนี้เนี่ยมันเหมาะสมลงตัวคุณ balance ชีวิตได้นะคะ ปัญหาบางอย่างมันอาจจะยังมีอยู่ แต่ว่าคุณอยู่กับมันได้นะ ตรงนี้มันไม่หนักหนาสาหัสเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ชีวิตคุณสมดุลลงตัวมากๆนะคะ The Face นะคะ เป็นโชคชะตาระหว่างคุณกับเขานะคะ ความรักของคุณกับเขาเนี่ยเหมือนถูกฟ้าได้ขิดมาแล้วนะคะ ที่ต้องอาจจะรอคอยนะคะ ที่ต้องเจออุปสรรคมากมายจนในที่สุดก็ได้สมหวังดังใจนะคะ บุญวาสนาที่ทำมาแต่ชาติปางก่อนนะทำให้คุณสองคนเนี่ยได้ลงเอยซึ่งกันและกันแล้วว่า The Tri นะคะ มาสร้างครอบครัวด้วยกัน <laughs> นะคะ เป็นไพ่ที่น่ารักมากๆ สร้างครอบครัวที่มีความมั่งคั่งร่ำรวย มีความสุขสมบูรณ์แบบด้วยกันนะคะ อยู่ภายใต้ A New Day ด้วยนะคะ วันนี้ความรักเป็นจริงแล้วนะชาวกรกฎนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยนะคะ ขอให้เจอความรักดีๆ ขอให้เรื่องราวตรงนี้เป็นเรื่องราวของคุณค่ะ ชาวกรกฎ วันนี้อาจารย์ณรีกับน้องเฟลลี่นะคะ เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เฟลลี่ เฟลลี่ หนูเงยหน้ามาทักทายคุณผู้ชมหน่อยลูก เอ้ยนะคะ นี่นะคะ หน้าตาแบบนี้โตแล้ว สวัสดีค่ะ